ข้อที่สาม ย่อมยังความสงบ นะเธอได้ฟังธรรมนั้นแล้วย่อมย่อมยังความสงบสองอย่าง คือความสงบกายและสงบจิต สงบกายกายแปลว่านามรูปกายว่าเป็นสภาพสอง เพราะฉะนั้นจะต้องเกี่ยวข้องกับข้างนอกเกี่ยวข้องกับข้างในมันแยกกันไม่ออกกายในข้างในข้างนอกภายนอกภายใน สงบกายก็หมายความว่าสงบได้ทั้งภายนอกพฤติกรรมภายนอกกายวิญญัต วจีวิญญัตสงบคืออะไรสงบคือ สิ่งที่จะแสดงแม้กายกรรม ก็แสดงเป็นกายปาคุญญตาแคล่วคล่องว่องไวปราดเปรียวได้แต่สงบ นัตถิฌานัง
กายกายกายสงบเนี่ย ใช้คำว่าสงบมาจากคำว่าอะไรพอดีเห็นคำว่าวูปสมะครับพระท่าน
เอออุปสมะหรืออุปสมะ
ไม่ได้หมายถึงว่าเอากายไปหลีกเร้นเลย
ไม่ใช่
นิมนต์พระท่านขยายต่อครับ
อ่าอุปสมะหรืออุปสมะแปลว่าแปลว่าสงบ นะแปลว่าสงบอุปสมะหรือวูปสมะแปลว่าสงบเอาภาษาไทยมาใช้อะสงบเอาภาษาไทยมาใช้แทนมันไม่พอหรอกสงบคือมันไม่มีกิเลสตัวเนื้อแท้น่ะจิตของเราไม่มีกิเลสเข้าไปกวนเลยนั่นน่ะตัวจุดสำคัญเนื้อแท้มันไม่มีอันอื่นมากกว่านั้น กายกรรมคุณจะแรงจะเร็วจะดังจะยังไงดังไปที่ วจีจะใช้ภาษายังไงว่าไปอย่าหยาบอย่าส่อเสียด นะอย่าเพ้อเจ้อ อย่าเป็นคำปดเป็นคำจริง คุณก็พูดไปกายวิญญาณวจีวิญญาณยังไง แต่สงบไม่ใช่กายนั่งแข็งทื่อสงบ แล้วเขาก็แยกเป็นถ้าสงบกายสงบคือกายนั่งแข็งทื่อแล้วจิตสงบไปจิตหยุดคิดจิตนิ่งจิตไม่คิดอะไรเลยแล้วปัญญาถึงจะโผล่ขึ้นมาเกิดนั่น ปัญญามันจะเกิดเมื่อจิตสงบแทนที่จะให้เกิดปัญญาทำให้จิตไม่มีกิเลสและจิตสงบ ปัญญาทำให้จิตสงบ ที่จริงปัญญานี่คือธาตุรู้มันจะรู้ ไปตลอดกับศีลกับการทำอธิจิตจนกระทั่งมันครบถ้วน ความรู้หรือปัญญานั้นบริบูรณ์ก็เรียกว่าปัญญาปัญญาเป็นยาดำปัญญาไม่ได้ ละไปจากทุกๆอิริยาบถทุกๆอย่าง ศีลคือข้อต้นของจรณะสิบห้าปัญญาคือข้อปลายของวิชาวิชาคือปัญญาแม้แต่ในจรณะสิบห้าปัญญาอยู่ตัวที่สิบเอ็ด และก็คือ ฌานต้องเป็นปัญญาปัญญาคือฌานฌานคือปัญญาฌานไม่มีปัญญาไม่มีกายสงบจิตสงบคืออะไร กายที่มีกิเลสน้อยลง กายหมายความว่าครบทั้งภายนอกครบทั้งภายใน กระทบสัมผัสภายนอกอย่างไรอย่างไรกิเลสของคุณก็ไม่มีเข้ามาร่วม นี่เอาตัวจบเลยนะ มันมาร่วมน้อยๆมาร่วมนิดคุณก็ต้องรู้ตัวแล้วคุณก็ทำให้มันหมด อย่าให้มันมาร่วมแม้ในปัจจุบันที่ทำได้ชั่วคราว เป็นตทังคประหารแต่แค่ชั่วคราวเป็นครั้งเป็นคราวนี้ก็ดี อย่าให้มันมาร่วมขนาดนี้แล้วก็รู้ว่าอ๋อกิเลสมันหน้าตานี้เองจะมาใช่ไหม รู้ ฤทธิ์ประสิทธิภาพของธาตุรู้เนี่ยเพราะไอ้กิเลสโผล่หน้านี้เนี่ยนะ ธาตุปัญญามีฤทธิ์กิเลส เจอหน้ากันปั๊บกิเลสมันถลบเลย ประสิทธิภาพของปัญญา ความว่าสงบจึงเป็นเรื่องที่เป้าหมายเป็นเป้าหมาย เป้าหมายของศาสนากายสงบจิตสงบเพราะงั้นคนที่กายสงบจิตสงบเนี่ยกายรวมถึงภายนอกชัดเจน จิตก็เน้นถึงเรื่องจิต จิตกับกายแยกกันไม่ได้ เน้นให้รู้ มีนัยยะสำคัญเท่านั้นให้รู้ว่านี่คือจิต เน้นจิตแต่คุณทิ้งกายไม่ได้เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมของพระพุทธเจ้านั้นไม่ขาดภายนอกไม่ขาดภายใน เพราะงั้นสงบกายสงบจิตนี้ยิ่งสงบ ยิ่งเป็นกายปาคุญญตา ยิ่งคล่องแคล่วว่องไวทั้งกายทั้งจิต ทั้งข้างนอกข้างในกายวิญญัตวจีวิญญัตยิ่งคล่องแคล่วเพราะตัวประธานคือเวทนาสัญญาสังขารนี่เรียกว่าหมวดของเจตสิก หมวดแห่ง เวทนาหมวดแห่งสัญญาหมวดแห่งสังขาร นี่เป็นตัว ตัวตัวงานที่แท้จริงเลยนะเป็นตัวงานแท้ๆของวิญญาณวิญญาณมีเจตสิกสามมีเวทนาสัญญาสังขาร เพราะฉะนั้นตัวพลังงานตัวงานแท้ๆของวิญญาณคือเวทนาสัญญาสังขาร เวทนาคือความรู้สึกสัญญาคือตัวกำหนดรู้ เวทนากับสัญญาทำงานกันเข้าไปปั๊บก็เป็นสังขารปรุงแต่งกัน เป็นบทบาทเป็น เป็นพลังงานนิวเคลียสเลย นะเป็นพลังงานนิวเคลียร์เพราะอยู่ในนั้นมีนิวเคลียร์เป็นนิวเคลียสเป็นพลังงานนิวเคลียร์เลยเกิดพลังงานอยู่ในนั้นเสร็จเลยสามเส้าเนี่ยสุดยอดของ กายจิตเพราะขจัดสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยคือกิเลส ออกไปจากจิตเลยมีแต่จิต สะอาดมีแต่เจตสิกสะอาด เวทนาสะอาด สัญญาสะอาดสังขารสะอาดเพราะกายกับจิตแยกกันไม่ได้กายสงบจิตสงบ ถึงพร้อม ทำให้ถึงพร้อมทั้งกายทั้งจิตสงบ มันละเอียดลึกซึ้งซับซ้อนไปถึงอย่างไรสองเป็นหนึ่งกายกับจิตก็เป็นหนึ่ง สงบ ไม่มีกิเลสคือสงบ กายก็สงบจิตก็สงบ สงบด้วยกันทั้งคู่แต่กายไม่ได้หมายความว่าร่างข้างนอก สงบก็คือแข็งทื่อไม่ใช่ไม่มีกิเลสคล่องแคล่วทั้งกายทั้ง ภายนอกกายวิญญัตวจีวิญญัตก็คล่องแคล่ว